สำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะก่อนอื่นเลือกไพ่หนึ่งใบนะคะจะเป็นดวงของคุณในวันนี้มาดูกันว่าดวงของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะจะเป็นดวงสำหรับคนที่แวะชมและแวะดูคลิปนี้จนจบเท่านั้นนะคะถ้าไม่ใช่ดวงของใครเราไม่มีบุญสัมพันธ์กันคุณจะปัดผ่านและไม่ดูคลิปนี้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยที่จะดูคลิปนี้นะคะก่อนอื่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเสร็จคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นไปพิมพ์ไว้เลยว่าคุณเลือก ไพ่ใบที่หนึ่งที่สองหรือที่สามไปพิมพ์ไว้ก่อนเลือกก่อนว่าเลือกไพ่ใบไหนนะอ่ะโอเคพิมพ์หรือยังอ่ะพิมพ์เรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งพี่หมอจะเปิดให้เห็นเห็นต่อหน้าแบบนี้เลยนะมาดูพลังงานกันว่า วันนี้ดวงของคุณจะเป็นเช่นไร ไพ่ใบที่หนึ่งก่อน ปึ๊บ ว้าวใครเลือกไพ่ใบที่หนึ่ง วันนี้ได้เงินนะเงินก้อนโตด้วยใครรอหลักหมื่นได้หลักหมื่นใครรอหลักแสนได้หลักแสนใครรอหลักล้านได้หลักล้านคุณมีความโชคดีเรื่องการเงินมั่ง ใครรอคอยเงินได้เงินใครวันนี้แก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จ นะคะลงทุนทำธุรกิจรอเงินอยู่สำเร็จอ่าไพ่ใบนี้บอกเลยว่า มีข่าวดีเรื่องเงินแน่นอนได้หยิบจับเงินก้อนอย่างแน่นอนสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง นะโอเคพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้เกิดขึ้นจริงกับคุณในวันนี้นะคะโอเคไปตอนนี้ดูใบที่สองเลยสำหรับ คนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะมาดูว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรปึ๊บว้าวใบที่สองมีการเดินทางนะ มีการเดินทางมีการโยกย้ายวันนี้การเดินทางของคุณในวันนี้คุณจะไปทำอะไรวางแผนเรื่องการเดินทางอะไรก็แล้วแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าการเดินทางของคุณอาจจะมีเรื่องราวดีๆมีข่าวดีหรือการเดินทางของคุณที่จะเดินทางไปทำสิ่งใดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็แล้วแต่ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยหมายถึงการเดินทางนำมาซึ่งความสำเร็จการเดินทางนำมาซึ่งสิ่งที่คุณปรารถนาก็แล้วกันไพ่ใบนี้แต่จะมีการเยอะโยกย้ายการเดินทางหรือจะไปทำสิ่งใดก็แล้วแต่วันนี้ถ้ามันมีการเดินทางขึ้นรถขึ้นเรือไปไหนจะทำอะไรธุระอะไรวันนี้ราบรื่นนะคะสำหรับไพ่ใบที่สองนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ และให้คุณโชคดีนะคะโอเคมาดูสำหรับไพ่ใบที่สามมีใครเลือกใบสุดท้ายไหมใบที่สามมาดูกัน ปึ๊บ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  ปึ๊บโอเค ใบที่สามจึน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 ปุ๊บว้าวใบที่สามได้เงิน เจ็ดเหรียญนะคะได้เงินแน่นอนเลยเจ็ดเหรียญใบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหรียญนะบอกเลยว่าได้เงินนะคะลงทุนทำธุรกิจสิ่งใดวันนี้เห็นเงินใครดีลงานวันนี้ ดีลงานก้อนใหญ่ๆตกลงเจรจาเรื่องการงานสำเร็จรอคอยเงินวันนี้ได้เงินเงินจะมาจากการลงแรงทุ่มเททำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่คุณจะได้เงินแล้วไพ่ใบนี้บอกว่าได้เงินก้อนใหญ่ด้วยเออใครดีลงานนี้ได้งานก้อนใหญ่ๆเห็นเงินเยอะๆวันนี้นะคุณได้หยิบจับเงินแน่นอนวันนี้เงินก้อนใหญ่เลยเงินก้อนโตหลักแสนหลักล้านอ่ะบางคนอ่ะนะแต่มันอยู่ที่พื้นฐานดวงของแต่ละคนบางคนก็แค่หลักหมื่นเยอะคุณก็ได้หยิบจับหลักหมื่นบางคนตั้งเป้าไว้หลักล้านก็ได้หลักล้านนะคะใครชอบพลังงานของไพ่ใบนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้การเงินเกิดขึ้นกับคุณจริงนะให้มีเรื่องดีๆเกี่ยวเรื่องการเงินข่าวดีเรื่องการเงินได้หยิบจับเงินก้อนด้วยวันนี้นะคะโอเคพี่หมอเปิดให้ครบแล้วสามใบยินดีแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้นะคะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย